สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่channel ของชลลี่ค่ะ Love Story by Cholly นั่นเองค่ะ และวันนี้นะคะเรามาพบกันเหมือนเช่นเคยค่ะพี่ๆค่ะ มีเรื่องราวของเซ็กส์มาฝากเหมือนเช่นเคยค่ะ ที่สำคัญอย่าลืมนะคะ ทุกครั้งที่กดเข้ามาดูเรียบร้อยแล้วอย่าลืมกดติดตามชลลี่ด้วย เพราะทุกการติดตามนั้นจะช่วยให้ชลลี่นั้นมีกำลังใจที่จะผลิตคลิปดีๆแบบนี้ มาให้พี่ๆได้รับชมกันแบบนี้เป็นประจำทุกวันค่ะ และแน่นอนค่ะ ถ้าให้น่ารักไปกว่านั้นต้องกด subscribe ด้วย เพราะทุกครั้งที่ชลลี่โพสต์คลิปใหม่ๆ มันจะไปดังที่เครื่องของคุณค่ะ จะได้รู้ว่าชลลี่มาเรียบร้อยแล้วค่ะ และแน่นอนนะคะ วันนี้ชลลี่จะพาไปดูในเรื่องของเซ็กส์กับจูบ จูบกับเซ็กส์หรือว่าเซ็กส์กับจูบ มันมีคุณค่าแบบไหนบ้าง และมันมีความสำคัญกับชีวิตคู่ของคุณอย่างไรบ้างต้องไปติดตามกันเลยค่ะหนุ่มๆคะใครบอกว่าจูบนั้นไม่สำคัญบอกเลยนะคะว่าการจูบนั้นเนี่ยสำคัญมากๆค่ะ เพราะมันอาจจะช่วยทำให้คุณนั้นมีเสียวซ่านไปทั้งตัวค่ะ หรือว่าเป็นการแสดงออกถึงความรักได้เช่นเดียวกันค่ะ และแน่นอนค่ะว่าการจูบนั้นมันจะนำพาไปให้ความสุขของคุณบนเตียง มีความสุขกันมากยิ่งขึ้น หรือการจูบบอกรักกันในทุกๆเช้านะคะ ทำให้สุขภาพกายและสุขภาพใจดีขนาดไหน เราต้องไปดูกันค่ะว่าจูบนั้นมีความสำคัญอย่างไรค่ะ ข้อแรกคือการจูบเพิ่มความรักระหว่างคู่รักนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าจูบเนี่ยค่ะ บางคนบอกว่าเออจูบแรกมันสำคัญมากๆเลย เพราะมันทำให้เราเสียวซ่าน จูบไม่รู้ลืมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจำได้ในจูบแรกนะคะ ซึ่งมันจะทำให้คนที่โดนจูบนั้นนะคะ มีความรู้สึกแบบ ถึงความรักที่คุณมอบให้นั่นเองค่ะ แล้วคุณจะหลั่งสารเอนโดรฟินออกมาค่ะ และจูบนั่นเองมันจะเพิ่มความรักความผูกพันให้ระหว่างคู่ของคุณไม่เชื่อคุณผู้ชายคุณผู้หญิงลองเริ่มจูบกันดูนะคะ หลายๆคนห่างหายจากการจูบไปลองเริ่มดูสิคะว่าความรักความผูกพันมันจะกลับมาหรือไม่อย่างไรค่ะข้อที่สองคือลดริ้วรอยบนใบหน้าค่ะ ถามว่ามันลดริ้วรอยได้ยังไงชลลี่ เอ้ามีคำตอบค่ะ เขาบอกว่าการจูบเนี่ยนะคะ เป็นการบริหารกล้ามเนื้อใบหน้านะคะที่วิเศษที่สุดเลยค่ะคุณขา ยิ่งจูบแรงเท่าไหร่นะคะ ยิ่งมีการเผาผลาญมากขึ้นเท่านั้นค่ะ ถ้าเกิดว่าคนสูงอายุนี่นะคะ ใบหน้าเด้งใบหน้าอ่อนเยาว์กว่าวัยนะคะ ไม่ต้องไปสงสัยอะไรทั้งสิ้น ถ้าเดาได้คงจะเดาว่าคนนั้นคงจะจูบเก่งจริงๆเลยค่ะ ลองไปบริหารกันดูค่ะ จูบแบบรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จูบไปที่ใบหน้า เล่นไปที่แก้มหน้าของแฟนหรืออะไรก็ตามทีค่ะ เพื่อให้คุณนั้นได้มีการบริหารกล้ามเนื้อหน้านั่นเองค่ะข้อที่สามคือลดความเครียดค่ะ หลายคนบอกว่าจูบมันจะลดความเครียดได้ไง เอ้าที่รักขามันช่วยลดความเครียดได้แสนวิเศษทีเดียวค่ะ เพราะนอกจากจะเป็นผลพวงของฮอร์โมนนะคะ ที่หลั่งความสุขออกมา สารเอนโดรฟินออกมาเรียบร้อยแล้ว ความตื่นเต้นออกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย คุณยังยิ้มสบายใจสบายกายได้ตลอดเวลา สังเกตสิคะว่าเวลาที่แฟนออกไปทำงานก่อนที่เขาจะออกไปทำงาน หรือว่าก่อนนอน เขามีการจูบที่หน้าผากของคุณ หรือจูบที่ริมฝีปากของคุณ หรือจูบที่แก้มใดๆก็ตามทีค่ะ คุณจะรู้สึกมันมีความสุขอะแล้วรู้สึกว่าความผูกพันนั้นมันยังคงอยู่กับคุณนะคะ ไม่เชื่อก็ลองดูค่ะพี่ๆค่ะ เพราะมันจะช่วยลดความเครียดได้อย่างดียิ่งเลยค่ะข้อที่สี่คือมีความคิดสร้างสรรค์ค่ะ ถามว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร เอ้า ก็เมื่อเวลาที่คุณโดนจูบไปแล้ว หรือคุณจูบใครสักคนมีความสุขอยู่กับตัวเอง แล้วก็แฟนของคุณมีความสุขด้วย สมองคุณจะปลอดโปร่งค่ะ และคุณจะสามารถคิดงานการต่างๆ ได้อย่างดีเยี่ยมมากๆค่ะ เพราะสมองโปร่งนั้นเกิดจากความสุขที่คุณจูบกันในทุกๆเช้าหรือก่อนนอน หรือว่าทำกิจวัตรใดๆก็ตามที แล้วมีการแชร์ความสุขของคุณโดยการจูบนี่แหละค่ะ ให้อีกฝ่ายหนึ่งรับรู้ว่าคุณรักเขามาก แค่นั้นน่ะ ความเครียดมันก็จะหายไป สมองก็สามารถคิดสิ่งต่างๆ สร้างสรรค์ให้ออกมาเป็นผลงานชิ้นเยี่ยมได้ด้วยค่ะข้อที่ห้าคือหุ่นงามงามค่ะ ทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายค่ะ จูบนั้นจะช่วยเผาผลาญนะคะ พลังงาน เพราะว่ามันจะเป็นการเพิ่มฮอร์โมนแห่งความตื่นเต้นค่ะ อะดรีนาลีนนะคะ ต่างๆ ตอนจูบเนี่ยนะคะ คุณจะรู้สึกว่าอุณหภูมิร่างกายนะคะ มันร้อนเผาเผานึกออกไหมคะ และแน่นอนค่ะ อย่างน้อยก่อนจูบคุณก็คงจะไม่กินอาหารอะไรที่มันมีแคลอรี่ที่สูงเพื่อให้ตัวของคุณนั้นมีกลิ่นปากนั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคุณจะดูแลร่างกายของคุณได้อย่างดีเยี่ยม และที่สำคัญเนี่ยหุ่นเหินมันก็ดีตามที่ชลลี่พูดมาด้วยละจ้า ข้อที่หกคือการลดความดันโลหิตสูงนั่นเองค่ะ เพราะว่าอะไรพอเริ่มจูบค่ะ อาจจะทำให้ความดันโลหิตมันสูงนะคะ ชีพจรเต้นเร็วใช่ไหม แต่ว่าถ้าคุณจูบไปสักพักหนึ่งเนี่ยนะคะ ความผ่อนคลายค่ะ มันก็จะเริ่มบังเกิดขึ้นกับตัวคุณเองนั่นเองค่ะความดันนะคะก็จะต่ำลงค่ะ และชีพจรก็จะเต้นช้าลงด้วย ข้อแม้หรือว่าเคล็ดลับของข้อนี้อยู่ที่ห้ามจูบผิดศีลธรรมนะจ๊ะ ถามว่าทำไมห้ามจูบผิดศีลธรรมก็เพราะว่าถ้าคุณลักลอบจูบใครสักคนหนึ่งที่ไม่ใช่คู่ของคุณนะคะ หรือไปแอบลักกินขโมยกินไปจูบเขาเข้าเนี่ย มันอาจจะทำให้หัวใจคุณเต้นรัวๆ ชีพจรก็จะเต้นแบบแรงมากๆนะคะ แล้วที่สำคัญเลยค่ะ ความดันโลหิตมันก็จะสูงปรี๊ดไม่สามารถต่ำลงมาได้ อาจจะหัวใจวายขึ้นมาก็ได้ หรือจะตายคาจูบก็เป็นไปได้ค่ะข้อที่เจ็ดค่ะ จูบเพื่อเพิ่มภูมิต้านทานของร่างกายค่ะ ถามว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง เวลาที่เราจูบกันนะคะ มันมีการน้ำลงน้ำลายนะคะ เข้าปากเราบ้าง แน่นอนค่ะว่าน้ำลายของคนเราค่ะ ก็จะมีโปรตีนนะคะ แล้วก็สารที่จะช่วยทำให้เกิดการกระตุ้นภูมิคุ้มกันต่อโรคต่างๆได้เป็นอย่างดีนะคะ ดังนั้นการจูบค่ะ จึงถือว่าเป็นการส่งผ่านภูมิคุ้มกันซึ่งกันและกันได้เป็นอย่างดีค่ะ ข้อที่แปดคือทำให้อนามัยในช่องปากของคุณนั้นดีขึ้น ถามว่าดีขึ้นได้อย่างไร เพราะว่าน้ำลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากคุณเองหรือว่าจากคนอื่นๆที่คุณไปจูบมาเนี่ยนะคะ มันจะช่วยป้องกันการเกิดคราบหินปูนแล้วก็เหงือกอักเสบได้เป็นอย่างดีเลยค่ะที่เก้าคือการมองโลกในแง่ดีค่ะ เพราะว่าการจูบนั้นมันจะช่วยทำให้คุณเนี่ยมองโลกต่างๆในทางที่ดีขึ้น เพราะคุณมีความสุขคุณก็จะมองว่าโลกนี้มันรู้สึกมันรู้สึกสวยงามไปหมดเลย นั่นคือเรื่องของการจูบทำให้คุณนั้นมองโลกในแง่ดีค่ะและข้อสุดท้ายคือการจูบนั้นทำให้บุคลิกภาพของคุณนั้นดีขึ้นค่ะ เมื่อคุณมีความสุขค่ะ ความสงบไม่เครียด รู้ว่ามีคนรักอยู่แล้วนะคะ ความมั่นใจในตัวเองก็จะบังเกิดขึ้นค่ะที่รักค่ะทำให้บุคลิกภาพของคุณนั้นดีขึ้น มีเสน่ห์ทั้งภายในสู่ภายนอกนั่นเองค่ะ นี่คือสิ่งดีๆ ที่ชลลี่นำมาฝากจูบกับเซ็กส์นั่นเองนะคะสำหรับใครก็แล้วแต่ค่ะที่ฟังคลิปนี้อยู่นะคะ และยังไม่เคยที่จะแสดงความรักนะคะ โดยการจูบไม่ว่าจะออกไปทำงานก่อนนอนหรือตามทีหรือว่าทุกๆสถานการณ์ที่คุณอยากจะแสดงความรัก ถ้าคุณยังไม่เคยลองทำดูนะคะ เพราะการจูบนั้นจะช่วยให้ความสัมพันธ์ของคุณนั้นแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นค่ะ ทั้งคุณผู้หญิงและก็คุณผู้ชายด้วยนะคะ วันนี้ชลลี่ลาไปก่อนนะคะ ขอบพระคุณมากๆที่ติดตามค่ะ และอย่าลืมนะคะ กดติดตามกันเยอะๆนะ เดี๋ยวชลลี่ทำคลิปดีๆแบบนี้มาให้ได้ชมกันแบบนี้เป็นประจำทุกวัน วันนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ